ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่ 26 ธันวาคม 68 ลาวพัฒนาออก 650 052ครับเลขล่างก็ออก 00 เนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมเขาอยู่ได้พี่น้องเรื่องงวดที่ผ่านมา นี่นะครับ วันศุกร์ที่ 26 ธันวาคม 2568 ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด 9 กับ 0 เน้นที่ 0 พี่น้อง จ้ะ กันเบิ้ล 9900 หากะมาอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า 0 95 05 ครับ 00 เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีก กับลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ วันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ
มาผีไปนี่ บ่แล้วยังบ่ แก้ได้ อย่าฝ่าดึงมาเลยเดี๋ยวมันยาก เอาแก้วกัดออก
วันจันทร์ที่ 29
แรงก็ นาน
ครับลาวพัฒนาพ่อช่างคม
ใส่ยากขึ้นมา
ครับ บนล่างวิ่งลูด
เรื่องนี้นะ บอกว่าต้องมาก่อใส่อันนี้เริ่มบ่หมด มันหลายอันนี้มันหลาย
ครับ1กับ2นะครับ
ก่อเป็นสิ
มันหนึ่ง มันไม่หนึ่ง มันยังไม่หนึ่งยัง เห็นได้
มันก่อว่าอย่างมันสิหมด
ได้มัด
แล้ว
มัดเหรอวะ
1กับ2เน้นที่2นะครับ ครับชุดวินนะพี่น้อง
นี่เอานี้ มันเป็นไหนก็เอา
ครับ5 6 7นะครับ
มัดแบบขวดเลยจนเอาออกเลย
เกี่ยวทำนะว่าหาทำมา
ครับส่วนจับคู่พี่น้อง
โอ้ยายมัด
แต่ว่าจะบอกหนัก นี่ไกลๆไปทางรอหนัก
1 5
บอกว่ามัดมันเกี่ยว
มันก็เกี่ยวกันเดียวกันจะทับแล้วมันก็อยู่
1 6
มันก็เฮ็ดทำอยู่กับวง
1 7นะครับ
มันเห็นหนังเห็นหนังทำอยู่กับ
ทำเพชร
เป็นคนเห็นหน้า
2 5
ปล่อยออกมา
ลงเองยัง
ไปไปไปนี่ไปไปข้างเราไป
2 6
ไปไกลไป
2 7นะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง 25 26นะครับ ครับเลข3ตัว825 617นะครับ มาตัวเก่าบ่พี่น้อง กันเบิ้ลพี่น้อง ครับ1122นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเขาคอให้ปังอีกนะครับ ครับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่29ธันวาคม2568ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งลูด1กับ2เน้นที่2 25 26 27นะพี่น้อง27อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ ครับเลขติดเลขวิ่งมันก็5 6 7นะพี่น้องเนาะ เอา15 16 17 25 26 27ครับเลข3ตัวกับ8 2 5 6 1 7กันเบิ้ล1122เนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็เจเบิ้งก็ได้พี่น้อง นี่นะครับวันจันทร์ที่29ธันวาคม68ตำลาวช่างคมวิ่งบนล่าง1กับ2เน้นที่2เลขติด5 6 7ครับเน้น2 5 2 6ครับ27มักเก่าน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับตามนี้นะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังนะพี่น้อง ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม